อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปไว้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้อ่าทีมงานของเบิร์ดวันว่างๆอ่าเจ้าของงานนะครับผมเขาก็มาถึงแล้วเขาว่าอย่างนี้นะ
ไปเรื่อง
นะครับมาถึงเมื่อสักครู่นี่แหละแล้วก็แต่ว่าวัดปิดแล้วนะครับทีนี้ทาง คุณพ่อนะครับผมที่เป็นสัปเหร่อเนี่ยเขาจะปิดวัดแล้วนะแต่ว่าเขาก็เดินมาบอกว่าให้เวลาอีกแป๊บนึง นะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผมแล้วทีนี้ ทาง คุณเอ็มนะครับผมแล้วก็ทางเบิร์ดวันว่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามติดต่อประสานไปที่ทางครอบครัวของ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับตอนเที่ยงคืนแล้วตอนที่ยังไม่เสียครับ
อ่า ตั้งแต่เมื่อคืนเลยแต่ติดต่อไม่ได้สักช่องทาง
ตีหนึ่งแล้วครับที่ยังไม่ ครับ ติดต่อทางน้านะเขาบอกเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแบงค์เลย
อืม
ปุ๊บเราได้เบอร์แม่มา
ครับ
ก็โทรหาแม่
ตัวหาแม่แม่ว่ายังไงนะ
แม่ก็บอกว่าผมจะขึ้นมารับแม่ตอนเนี้ยแบงค์อยู่ ไอ ซี ยู แล้วแม่บอกว่าแม่ทำแม่แม่แม่ทำงานเป็นยามออกไม่ได้เพราะว่ามีคนเดียวทั้งทั้งเหมือนทั้งโรงงานมีคนเดียวแต่ออกได้เจ็ดโมงตอนแรกว่าจะนั่งแท็กซี่มาแต่ผมบอกแม่ไม่ต้องนั่งแท็กซี่หรอกเพราะมันไม่สะดวกแต่ให้คนขึ้นไปรับดีกว่าแม่นั่งสบายๆแล้วให้คนมารับเขารับเขามาจันเนี่ยแล้วมาเขาก็มารออยู่ที่โรงพยาบาลปกเกล้าแต่มันเอาออกไม่ได้เพราะไม่มีบัตรไม่มีใบเราก็วิ่งหาทางนู้นตรงนี้ทางนั้นเพื่อที่จะเอาออก
ครับ
แต่เสี่ยเอ็มเนี่ยเขาตำรวจเรียกไป
แล้วสอบกันถึงกี่โมง
เรียกไป สอบ สอบถึงเย็นเลยครับถึงห้าห้าโมงกว่าครับ ห้าโมงเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งไปไปลงไปนี่แต่มันก็มีข่าวออกที่ว่าเสี่ยเอ็มวิ่งไปเอาศพ ที่
อ่า
ที่ที่ที่โรงพยาบาลปกเกล้าเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็มาแถลงข่าวก็คุยกับแม่นู่นนี่นั่นแม่เขาก็ไม่ได้เอาความผิดอะไร ก็ไม่ได้อะไรแล้วมาอันนี้แม่เขามาเห็นคลิปมาอะไร
อืมก็เลยค่ะ ก็เลยกว่าจะขับรถก็เลยว่าจะมาถึงนี่มันก็มันก็มันก็เกินเวลาพอดีเอาก็มานี่เลย
ใช่ก็ก็มาเลย ก็พี่รถมันติดมอเตอร์เวย์รถมันติดชลบุรีอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับผม อืมนะอันนี้ก็ฟังเสียงจากทางอ่าทีมที่เขาถ่ายคอนเทนต์กันเนาะเขาก็พยายามอยู่
แล้วอย่างพวกเรื่อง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 อย่างเรื่องเจลเรื่องอะไรคือว่า
อืมอ่ะ
น้องแบงค์น่ะเขามาขอพี่เอ็มเดี๋ยวผมจะถ่ายคอนเทนต์นี่นะพี่เอ็มช่วยหน่อยพี่เอ็มเอามาเอาเจลมาให้ผมอย่างนี้แต่เขาไม่ได้กินจริงเขาก็อมไปปุ๊บใช่ป่ะเสร็จปุ๊บแล้วเขาหันกล้องอ่าหันกล้องออกมันจะมีหันกล้องออกแล้วก็บ้วนทิ้งคือเขาทำคอนเทนต์ไง
แล้วค่อยบ้วนทิ้ง ตอนหลัง พวกพี่อธิบายเรื่องอันนี้เรื่องนี้
ใช่ยังไม่ได้อธิบายเลยก็ไม่มีโอกาสได้อธิบายอะไรเลยเพราะเราพูดอะไรไปก็ผิดหมดทุกอย่างอยู่แล้วพี่ก็รู้อยู่
เออ เออเออ เออก็ก็เออก็หาโอกาสอธิบาย
ใช่
ก็น่าจะได้ไปออกเอ่อโหนกระแสด้วยกันอยู่มั้งเนี่ย
ผมก็แสไม่ไปไม่น่าไป
กล้าไปไหมเนี่ย ไม่น่าไปถ้าไปก็จะทัวร์ลง
อืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่าอันนี้ก็ฟังเสียงจากพี่เขาโอเคพี่ผมผมกลับไปแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับผม เอาคุณพ่อไปบอกเขาเองนะ <laughs> ไปบอกเขาเลยถ้าคุณพ่อจะปิดวัดไปบอกเขาเลย อ่านะครับผม อ่าโอเคทุกท่านเดี๋ยวยังไงก็อ๋อก็ก็ฟังเสียงจากอีกมุมหนึ่งเขาเนาะให้ก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยก็แต่จะเชื่อไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนจะคิดเอากันเอาเองแล้วกันแต่สิ่งที่เขาพูดผมก็เข้าใจเขานะเข้าใจเขาอยู่อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเขานะแต่รู้สึกว่าเข้าใจบางอย่างอยู่ กับกับคนที่เขาถ่ายคอนเทนต์โอเคแหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งทุกท่าน รายละเอียดเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมพอดี ก่อนหน้าที่ผมจะถ่ายคลิปนี้ผมยืนคุยกับเขาสักพักหนึ่งอยู่คุยกับคุณเอ็มนั่นแหละเจ้าของงานว่าอย่างนี้นะเขาก็เล่ารายละเอียดให้ผมฟัง นะครับพอเขาเล่าเสร็จเขาก็เดินไปคุยโทรศัพท์แล้วพี่คนนี้เขาก็ มาคุยกับผมพอดีตอนที่ผมถ่ายคลิปนั่นแหละนะครับตั้งแต่ต้นคลิปทุกท่านก็คงจะเห็น นะครับติดตามรายละเอียดในไลฟ์สดนะครับผมในช่อง YouTube จอนนี่ แฟมิลี่ นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟังใครมีคำถามอะไรมาถามได้ก็ต้องฟังด้านทั้งสองด้านนะครับทุกท่านนะเขาก็พูดในอีกมุมหนึ่งของเขาผมก็จะวิเคราะห์ให้ฟัง นะครับอ่านี่ นะครับโอเคครับผมติดตามไว้นะสำหรับท่านที่มาใหม่นะผมก็จะตามนะครับผมแล้วก็ทำข่าวนี้จนจบนะครับผมก็อยู่ที่วัด วัดอยู่วัดอยู่ดีบำรุงธรรมนะครับชื่อเต็มส่วนชื่อเล่นวัดอเงินนะครับเขตสายไหม นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ